สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับตอนวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็มีคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเหล่าขุนนางเป่ยฉีในสำนักจงสู้ไถได้เกิดการโต้เถียงกันแล้วจากนั้นก็บังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งได้ตัดบทขึ้นจนในที่ประชุมกลับคืนสู่ความสงบหลังความสงบก็ทำการกำหนดแผนการรับมือโดยเร็วราชสำนักเป่ยฉีเตรียมการรับศึกสงครามมาหลายปีเมื่อข่าวทัพชิงลุกเข้ามาก็ไม่มีผู้ใดรู้สึกเหนือความคาดหมายแผนการรับมือได้ถูกส่งออกจากวังผ่านสำนักจงสู้ไถและก็ผลักดันแคว้นเป่ยฉีให้เคลื่อนไหวอย่างทันการในตอนนี้ราชรถสีเหลืองคันหนึ่งได้แล่นออกจากสำนักจงสู้ไถเหล่าขุนนางก็น้อมส่งทางด้านหลังแล้วจากนั้นก็กลับไปหารือทหารสืบต่อราชรถแล่นถึงพระตำหนักฮ่องเต้เป่ยฉีมีใบหน้าที่เคร่งเครียดแต่ก็ชิงกระโดดลงมาและเรื่องนี้ก็สร้างความตกใจแก่เหล่าขันทีนายกำนันแต่ฮ่องเต้เป่ยฉีก็ไม่ได้สนใจแล้วจากนั้นหันกายไปยังผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรเว่ยหัวกับขุนนางใหญ่อีกสามคนแล้วก็ตัดด้วยความโกรธกริ้วว่ารัฐชิงเกิดความวุ่นวายภายในยืดเวลาให้กับพวกท่านหนึ่งปีตอนนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นยังแตกตื่นลนลานถึงเพียงนี้ข้ายังชุบเลี้ยงพวกท่านไว้ทำอะไรในตอนนี้เหล่าขุนนางนั้นใจสั่นสะท้านและก็ทราบว่าวันนี้ฮ่องเต้เหตุใดจึงขุ่นข้องหมองใจเนื่องเพราะรายงานการสู้รบที่ส่งมาเมื่อคืนแจ้งว่าทัพเอียนจิงของรัฐชิงได้เปิดฉากโจมตีแล้วส่วนทัพเป่ยฉีประจำเมืองหนันจิงแพ้แล้วแพ้เล่าทางด้านซ่างซาหูยังอยู่ในแคว้นซ่งแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดแล้วขุนนางทั้งหลายก็ไม่เข้าใจว่าฮ่องเต้นั้นโกรธกริ้วเพราะเหตุใดเพราะหวาดกลัวต่อทัพชิงหลายสิบหมื่นหรือพระองค์ทรงเคลือบแคลงสงสัยในความนิ่งเฉยของซ่างซาหูเว่ยหัวนั้นทราบดีว่าตอนนี้แคว้นเป่ยฉีตกอยู่ในเงื้อมือของฮ่องเต้เป่ยฉีและไม่มีผู้ใดกล้าท้าทายพระราชอำนาจอีกเว่ยหัวเป็นญาติกับฮองไทเฮาแล้วก็ยิ่งเป็นคนสนิทของฮ่องเต้เว่ยหัวนั้นทราบว่าพระราชกระแสของฮ่องเต้นั้นหมายถึงอะไรที่ว่าถ่วงเวลาให้หนึ่งปีนั่นก็เป็นเพราะว่าหัวหน้าสำนักตรวจสอบรัฐชิงทั้งสองคนล้วนทยอยกันก่อกบฏขึ้นและเว่ยหัวก็ยิ่งทราบดีว่าไม่ว่าเฉินผิงผิงที่ตายแล้วหรือว่าฟ่านเสียนที่ไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีประการใดจะไหนทรยศต่อฮ่องเต้รัฐชิงและทั่วทั้งแคว้นเป่ยฉีคงมีแต่ฮ่องเต้เป่ยฉีที่ทรงทราบความจริงดังนั้นเว่ยหัวจึงไม่กล้ากล่าวอันใดเหล่าขุนนางที่อยู่หน้าพระตำหนักมีขุนนางสร้างสู่กรมกลาโหมอยู่ด้วยขุนนางผู้นี้ได้เดินออกมาคุกเข่ากราบทูลแล้วก็คิดระงับเพลิงโทสะของฮ่องเต้พร้อมทั้งยืนยันความจงรักภักดีของซ่างซาหูและในตอนนี้ใบหน้าของฮ่องเต้เป่ยฉีก็ได้สงบลงแล้วจากนั้นโบกมือให้เหล่าขุนนางล่าถอยออกไปเพื่อสะสางภารกิจทางทหารส่วนฮ่องเต้เป่ยฉีได้นำเว่ยหัวเสด็จเข้าพระตำหนักที่ข้างบัลลังก์มังกรม่านมุกฮองไทเฮาซึ่งไม่ได้บริหารข้อราชการหลังม่านมาหลายปีแล้วได้รอเว่ยหัวและฮ่องเต้เป่ยฉีอยู่จากนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีน้อมกายแล้วก็แสดงความเคารพต่อม่านมุกทางด้านเว่ยหัวก็น้อมกายลงจากนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีก็ตรัสถามเว่ยหัวว่าทางรัฐชิงมีความเคลื่อนไหวใหม่อันใดส่วนเว่ยหัวพอฟังก็งงวูบเว่ยหัวเป็นหัวหน้าสายสืบราชการลับของแคว้นเป่ยฉีแล้วก็มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลของราชสำนักจนถึงทหารแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดได้ส่งถึงห้องศพพระอักษรแล้วยามกระทันหันเว่ยหัวจึงไม่ทราบจะตอบคำอย่างไร แล้วก็ไม่เข้าใจว่าฮ่องเต้นั้นรับสั่งถึงอันใดเว่ยหัวหลังจากใคร่ครวญแล้วก็กล่าวว่าแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครยังคงเป็นซื่อเฟยส่วนเซียวจินหัวถูกเรียกตัวกลับจากพื้นที่หนันเจาแล้วก็กลับเข้าค่ายอุดรบวกกับหวังจื้อคุนซึ่งเฝ้ารักษาตัวเมืองเอี้ยนจิงตลอดเวลาการโยกย้ายแม่ทัพในกองของรัฐชิงไม่มีใดน่าประหลาดใจฮ่องเต้เป่ยฉีพอฟังก็ขมวดคิ้วแล้วก็ตรัสว่าครั้งกโน้นเซียวจินหัวเป็นผู้ช่วยแม่ทัพขององค์ชายใหญ่รัฐชิงในเหตุการณ์ความไม่สงบที่มหานครเมื่อสี่ปีก่อนก็ไม่มีผลงานอันใดบวกกับความสัมพันธ์กับองค์ชายใหญ่จึงถูกฮ่องเต้รัฐชิงย้ายไปยังพื้นที่หนันเจาครั้งนี้ถูกเรียกตัวกลับค่ายอุดรนับว่าน่าประหลาดอยู่บ้างสำหรับหวังจื้อคุนท่านมีความเห็นอย่างไรเว่ยหัวพอฟังก็ได้กล่าวว่าหวังจื้อคุนเป็นผู้งำประกายมิดชิดไม่ว่ารัฐชิงเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรหวังจื้อคุนยังอยู่รักษาเมืองเอี้ยนจิงแสดงว่าฮ่องเต้รัฐชิงคิดใช้คนผู้นี้ลุกขึ้นเหนือคำพูดนี้พอกล่าวออกไปฮ่องเต้เป่ยฉีที่เงียบอยู่ชั่วขณะจึงตรัสถามว่าเยี่ยฉงยังอยู่ที่มหานครส่วนเว่ยหัวก็ตอบว่ายังอยู่ฮ่องเต้เป่ยฉีได้เพ่งดวงตาไปที่ใบหน้าของเย่หัวแล้วก็ตรัสถามว่าท่านแน่ใจส่วนเย่หัวพอฟังก็สั่นสะท้านแล้วก็กล่าวว่าแน่ใจแล้วจากนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีได้เหลียวหน้าไปยังฮองไทเฮาที่หลังม่านมุกแวบหนึ่งแล้วก็ตรัสว่าอย่างนั้นประหลาดแท้หากฮ่องเต้รัชชิงเตรียมพิชิตศึกครั้งนี้ไฉนยังทิ้งเย่ฉงอยู่ในมหานครหลายปีมานี้รัชชิงถูกเฉินปิงผิงกับฟ่านเสียนก่อกวนจนเหล่าแม่ทัพบ้างตกตายบ้างทรยศตระกูลฉินล่มสลายองค์ชายใหญ่ก็ทรยศแล้วก็ลังอยู่ที่นครตงอีเพียงอาศัยหวังจิ้วคุณคนเดียวไหนเลยจะกระทำการสำเร็จได้อย่างน้อยสมควรวางตัวเย่ฉงอยู่ทางเหนือจึงจะถูกต้องและในตอนนี้เว่ยหัวก็คบคิดไม่เข้าใจว่ารัฐชิงไฉนวางตัวขุนพลเช่นนี้สองประเทศเปิดฉากทำสงครามแล้วก็ไม่ใช่สงครามย่อยต่อให้หวังจื้อคุณเตรียมการอยู่เมืองเอี้ยนจิงยี่สิบปีแต่หากทัพชิงไม่ส่งตัวผู้ยิ่งใหญ่ออกมาไหนเลยจะยืนยันความคิดคลองแผ่นดินของฮ่องเต้รัฐชิงได้แคว้นเป่ยฉีไม่ใช่นครตงอีพื้นที่นี้เคยเป็นของราชวงศ์ต้าเว่ยมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลประชากรก็คับคั่งที่ราบตะวันออกเฉียงเหนือยังเป็นยุ้งฉางใหญ่ของแผ่นดินหลายปีมานี้ภายใต้การปกครองของฮองไทเฮากับฮ่องเต้ก็ค่อยๆคืนสู่ความสดใสต่อให้รัฐชิงนั้นมีกำลังทหารกล้าแข็งแต่คิดโจมตีแคว้นเป่ยฉีในระยะเวลาอันสั้นก็ไม่อาจบรรลุเป้าหมายได้ในตอนนี้ภายในพระตำหนักนั้นตกอยู่ในความเงียบงันฮ่องเต้ได้เดินมาที่ข้างบัลลังก์มังกรแล้วก็ทรงแยกแยะความคิดความอ่านของฮ่องเต้รัชชิงการศึกได้เปิดฉากขึ้นแล้วเหตุใดฮ่องเต้รัชชิงไม่สำแดงสภาวะเช่นสุนัขป่าเสือร้ายแต่กลับเคลื่อนไหวตามกฎเกณฑ์เช่นนี้เว่ยหูหลังจากนิ่งเงียบไปก็ได้ครุ่นคิดว่าด้วยศักดานุภาพของทัพชิงไม่ว่ารัฐชิงใช้แม่ทัพใดก็หามีข้อแตกต่างไม่แต่ฮ่องเต้ทรงให้ความสำคัญในการเลือกตัวผู้บัญชาการศึกของรัฐชิงและนี่ก็สร้างความประหลาดใจแก่เว่ยหัวอยู่บ้างแล้วจากนั้นเว่ยหัวก็พลันนึกถึงซางซาหูซึ่งตั้งทัพที่แคว้นซงจนต้องฉุกใจคิดแล้วก็กล่าวว่าอาจบางทีฮ่องเต้รัฐชิงเกรงเกรงต่อซางซาหูจึงไม่ยอมทุ่มกำลังโจมตีเพียงเคลื่อนทัพกดดันบีบบังคับให้ต้าฉีเรานั้นเผยช่องโหว่ออกมาเว่ยหัวไม่ทันกล่าวจบฮ่องเต้เป่ยฉีก็ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่าท่านประเมินค่าต่ำไปชาวชิงก็ประเมินค่าต่ำไป เว่ยหัวพอฟังก็หัวใจสะท้านและก็ไม่ทราบว่าฮ่องเต้ไฉนรับสั่งเช่นนี้แล้วจากนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีก็ตรัสอีกว่าข้าไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อซ่างซาฮูหรือหากกล่าวให้ถูกต้องคือข้าไม่ใส่ใจว่าซ่างซาฮูจะจงรักภักดีต่อข้าหรือไม่เพียงแต่ซ่างซาฮูจงรักภักดีต่อแผ่นดินก็พอแล้วในตอนนี้สีหน้าของเว่ยหัวได้แปรเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็ไม่เข้าใจพระราชกระแสนี้แล้วก็ครุ่นคิดว่าครึ่งเดือนมานี้เหล่าขุนนางแคว้นเป่ยฉีหวั่นวิตกว่าฮ่องเต้ยังโกรธกริ้วซ่างซาฮูยังมีในวังกล่าวตำหนิติเตียนซ่างซาฮูหรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกปลอมในตอนนี้ฮ่องเต้เป่ยฉีได้ตรัสอีกว่าหากฮ่องเต้รัชชิงเข้าใจว่าข้าจะกระทำผิดพลาดภายใต้แรงกดดันของพระองค์ข้าจะบอกว่าฮ่องเต้รัชชิงไม่ได้กล้าแข่งตามที่ข้าคาดคิดไว้ข้าเพียงกระทำให้ชาวชิงดูทั้งกล่าวได้ว่ากระทำให้ผู้ท่านเหล่าขุนนางดูเว่ยหัวหลังจากเงียบชั่วขณะจึงกล่าวว่าแต่ว่าฝ่าบาทกลิ้วจึงสร้างความหวาดหวั่นแก่ขุนนางกระหม่อมเพียงเป็นห่วงว่าในราชสำนักจะมีขุนนางแปลเจตนาของฝ่าบาทผิดไปจนกระทบถึงไพร่พลที่แนวหน้าฮ่องเต้เป่ยฉีพอฟังสีหน้าก็เป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็รับสั่งว่าดังนั้นวันนี้ข้าตามตัวท่านมาหากว่าระหว่างนี้ขุนนางใดทำตามความประสงค์ของข้าทำหนังสือโจมตีซ่างซาฮูก็ให้จับกุมตัวไว้เว่ยหัวพอฟังก็ใจสั่นสะท้านแล้วก็หวนนึกถึงตอนนี้ศัตรูเข้มแข็งเผชิญหน้าราชสำนักยังคิดกวาดล้างขุนนางอีกหรือแล้วจากนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีก็ได้รับสั่งอีกว่าข้าทราบว่าท่านนั้นหวั่นวิตกอันใดแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปตอนนี้ไม่ใช่การก่อนเหล่าสวะที่รู้จักแต่คาดเดาจิตใจของข้าให้จัดการทั้งหมดยังมีผู้ใดกล้ามีความคิดเห็นเป็นอื่นฮ่องเต้เป่ยฉีได้มองดูเว่ยหัวแวบหนึ่งแล้วก็ตรัสอีกว่าท่านไม่เลวขุนนางสร้างสู่กรมกลาโหมก็ไม่เลวหากว่าตอนนี้พวกท่านยังไม่กล้าออกหน้าให้กับซ่างซาฮูข้าคงจัดการกับพวกท่านไปด้วยตอนนี้สถานการณ์คับขันข้ายังต้องการคนอยู่ว่างไปใหญ่และในตอนนี้ร่างของเว่ยหัวก็ได้สารลิกแล้วก็ทราบว่าฮ่องเต้มีข้อตกลงกับซ่างซาฮูแต่แรกจึงรับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยความเยือกเย็นเช่นนี้แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ราชสำนักเป่ยฉีไม่มีผู้ใดสามารถควบคุมซ่างซาฮูที่อยู่ทางใต้ได้และหากว่าซ่างซาฮูบังเกิดจิตคิดเป็นอื่นขณะที่เว่ยหัวได้คิดอยู่นั้นฮ่องเต้เป่ยฉีก็พลันรับสั่งถามว่าท่านสามารถทำสงครามหรือไม่เว่ยหัวพอฟังก็ได้ตอบว่ากระหม่อมไม่ทราบเรื่องการทหารส่วนฮ่องเต้เป่ยฉีก็ได้ตรัสอีกว่าข้าก็เช่นกันอย่างนั้นต้องมอบหมายเรื่องการสู้รบแก่ผู้คนข้าเมื่อใช้สอยซ่างซาฮูก็ต้องใช้สอยต่อไปอีกสักครู่ถ่ายทอดราชโองการข้าให้ราชสำนักสนับสนุนซ่างซาฮูแล้วก็สู้ศัตรูอย่างเต็มกำลังในตอนนี้เว่ยหัวได้มองดูฮ่องเต้เยาว์วัยที่เบื้องหน้าแล้วก็รู้สึกว่าร่างร้อนวูบขึ้นมาจากนั้นคุกเข่าข้างหนึ่งแล้วก็ขานรับว่ากระหม่อมรับพระบัญชาแล้วจากนั้นเว่ยหัวก็ล่าถอยออกจากพระตำหนักไปชนชาวโลกล้วนหวาดหวั่นพรั่นกลัวต่อทัพชิงแต่ว่าฮ่องเต้เป่ยฉีก็หาหวั่นวิตกไม่เนื่องเพราะพระองค์มีซ่างซาฮูและกล้าใช้สอยซ่างซาฮูประการสำคัญยิ่งคือฮ่องเต้เป่ยฉีแม้ไม่มีความรู้ด้านการทหารแต่ก็ทรงทราบว่าการสู้รบของประเทศจะอย่างไร ต้องพึ่งพากำลังของแคว้นขอเพียงแคว้นเป่ยฉีไม่กระทำความผิดพลาดเองไม่ว่าทัพชิ่งกล้าแข็งถึงเพียงไหนก็ไม่อาจใช้เวลาไม่กี่เดือนล้มล้างแคว้นเป่ยฉีไปได้ทุกประการล้วนต้องใช้เวลาฮ่องเต้เป่ยฉียังเยาว์วัยส่วนฮ่องเต้รัชชิ่งก็ชราแล้วฮ่องเต้เป่ยฉีสามารถลากถ่วงกับฮ่องเต้รัชชิ่งขณะที่ฮ่องเต้รัชชิ่งไม่ประสงค์ลากถ่วงนานจนเกินไปฮ่องเต้เป่ยฉีได้หลีตาลงแล้วในใจก็บังเกิดปัญหาประการหนึ่งหากฮ่องเต้รัชชิ่งไม่ประสงค์ลากถ่วงต่อไปเหตุใดจึงเปิดศึกสงครามและฮ่องเต้เป่ยฉีก็เป็นห่วงซ่างซาหูหรือเป็นห่วงนครตงอีหรือเป็นเพราะสาเหตุอื่นและฟ่านเสียนสมควรใกล้เดินทางถึงมหานครและกระมังในตอนนี้ม่านมุกได้เลิกวูบขึ้นฮองไทเฮาได้มองดูฮ่องเต้เป่ยฉีอย่างอ่อนโยนและก็ทรงพอใจในราชโอรสหรืออาจบอกว่าราชธิดาองค์นี้ยิ่งฮ่องเต้เป่ยฉีได้หันกายไปยังไหถังแย้มยิ้มออกมาแล้วก็ตรัสว่าอาจารย์อาเล็กหากว่าท่านสามารถขนย้ายไพร่พลสวรรค์จากวิหารศักดิ์สิทธิ์ข้าใหญ่ต้องลำบากถึงเพียงนี้ไหถังพอฟังก็ส่ายหน้าช้าๆแล้วก็ไม่กล่าวอะไรจากนั้นคุณคิดว่าหากฮ่องเต้ทรงทราบว่าแรงสนับสนุนที่พระองค์ต้องการมากที่สุดถูกตัวเองกับวังสือสันหลางได้ทุบทำลายไปแล้วไม่ทราบว่าพระองค์จะทรงรู้สึกอย่างไรฮ่องเต้เป่ยฉีไม่ทราบดำริถึงอันใดจึงพลันรับสั่งว่าจำได้ว่าครั้งกโนนฟ่านเสียนเคยบอกต่อท่านว่าโลกนี้เป็นของมันและเป็นของพวกเราแต่กล่าวถึงที่สุดเป็นของพวกเราที่ผ่านมาข้าไม่ทราบว่าความเชื่อมั่นของฟ่านเสียนนั้นมาจากที่ใดตอนนี้มองดูวิกฤตการณ์ทางใต้ข้าค่อยพบความรู้สึกเช่นนี้ไหถังหลังจากเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวว่าตอนฟ่านเสียนอยู่ที่แดนเจียงหนันยังเคยบอกว่าพวกเราเป็นดวงอาทิตย์ยามเช้าส่วนฮ่องเต้ลัดชิงเพียงเป็นสายันตะวันลอนเมื่อไหถังได้กล่าวจบฮ่องเต้เป่ยฉีได้ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วก็คล้ายไม่เชื่อข้อวินิจฉัยนี้เท่าใดแล้วสีหน้าที่สงบนิ่งของฮ่องเต้เป่ยฉีก็เกิดการเสแสร้งแสดงออกเนื่องเพราะพระองค์ไม่แน่ใจว่าแคว้นเป่ยฉีทุ่มกำลังให้กับซ่างซาหูจะสามารถยับยั้งการรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นของฮ่องเต้ลัดชิงได้หรือไม่ในตอนนี้ฮองไทเฮาซึ่งนิ่งเงียบตลอดเวลาก็ได้พลันยิ้มออกมาแล้วก็ตรัสว่าดูท่าสายันตะวันร้อนเช่นไทเฮาคงได้แต่อุ้มหลานสาวแล้วแล้วจากนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีก็รับสั่งต่อไหถังว่าตามข้าไปดูโหโตฟานและในตอนนี้ฉากก็ตัดไปที่วังหลวงลัดชิงฮ่องเต้ชิงได้นอนอยู่บนเตียงต่ำเตี้ยหน้าพระตำหนักไทจีส่วนนิ้วมือก็ได้สางขนแมวอ้วนพีสีขาวตัวหนึ่งแมวตัวนี้ได้นอนอย่างเกียจค้านแล้วก็รับการดูแลจากเจ้าชีวิตพระองค์นี้แล้วจากนั้นแม่ทัพนายหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้กับฮ่องเต้ได้มองดูแมวสีขาวใต้นิ้วมือของฮ่องเต้และแมวที่นอนขดตัวอยู่ทางด้านหลังอีกสองตัวจนในใจก็เกิดความรู้สึกเหลวไหลสุดระงับแมวทั้งสามตัวแบ่งเป็นสีเหลืองสีดำและก็สีขาวและแมวทั้งสามตัวนี้ก็ถูกเลี้ยงจนอ้วนพีแต่ที่ผ่านมาในวังน้อยครั้งจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเช่นนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าแมวทั้งสามตัวนี้ชนไหนได้รับการโปรดปรานจากฮ่องเต้ถึงเพียงนี้แน่นอนแม่ทัพผู้นี้ไม่แสดงความรู้สึกภายในออกมาทางสีหน้าเนื่องเพราะแม่ทัพผู้นี้ไม่ใช่นายทหารที่รู้จักแต่ทำสงครามอย่างเดียวก่อนกลับมหานครก่อนเดินทางเข้าวังแม่ทัพผู้นี้ก็ได้รับข่าวสารที่มากพอและแมวทั้งสามตัวนี้เป็นของตึกตระกูลฟ่านและก็เป็นหลินวันเอ๋อที่เลี้ยงดูตั้งแต่เล็กแล้วก็ไม่ทราบว่าหลินวันเอ๋อนำแมวเหล่านี้เข้าวังมาตั้งแต่เมื่อใด แล้วจากนั้นฮ่องเต้ก็ล้างแมวทั้งสามตัวไว้จนบัดนี้ดูผิวเผินเพียงเป็นแมวสามตัวแต่ในสายตาของแม่ทัพผู้นี้คล้ายแฝงความหมายอีกชั้นหนึ่งเพียงแต่แม่ทัพผู้นี้ก็ไม่กล้าถามออกไปแล้วจากนั้นฮ่องเต้ได้ล้างสายตาจากก้อนเมฆกวาดผ่านหน้าแม่ทัพนั้นแวบหนึ่งแล้วก็ตรัสว่าฮ่องเต้น้อยแห่งเปยฉีเพียงเล่นละครให้พวกเจ้าดูราชสำนักชุบเลี้ยงเสนาธิการในมนตรีแห่งรัฐมากมายถึงเพียงนี้หรือว่าเลี้ยงเปลืองข้าวสุกสูญเปล่าแม่ทัพผู้นี้นั้นดูเหมือนอายุไม่มากนักเนื่องเพราะมีสายตาที่สดใสเย็นชาแล้วก็คล้ายอายุยังเยาว์แต่ใบหน้ากลับก้านแดดกล้าลมแม่ทัพผู้นี้ได้ขบคิดแล้วก็กล่าวว่าเมื่อสมรภูมิใช้ทั้งแผนตรงและพิสดารใช้สนับสนุนกันและกันไม่ว่าสร้างซาหูกลิ้งก่อปานใดขอเพียงฝ่าบาทรับสั่งคำเดียวสามเหล่าทัพของต้าชิ่งเราจะไม่สร้างความผิดหวังแก่ฝ่าบาทส่วนเรื่องแผนการรบขอเพียงฝ่าบาททรงวินิจฉัยก็พอไม่ต้องให้มนตรีแห่งรัฐคิดอ่านให้มากความและนี่ไม่ใช่คำสอพอความจริงและแม่ทัพผู้นี้ยอมรับนับถือความสามารถด้านการทหารของฮ่องเต้อย่างยิ่งแล้วจากนั้นฮ่องเต้ก็ตรัสว่าเป่ยฉีถอยแล้วถอยอีกแทบถอยถึงเส้นหนันจริงแสดงว่าฮ่องเต้น้อยคิดลากถ่วงกับข้าฮ่องเต้ได้แย้มยิ้มอย่างเหยียดหยามแล้วก็ตรัสว่าการวางตัวของซ่างซาฮูอยู่ทางใต้นับเป็นหมากอันสูงส่งแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ขอเพียงถอนหนามอันนี้ออกยังมีผู้ใดยับยั้งการขึ้นเหนือของข้าได้แล้วจากนั้นฮ่องเต้ได้หลับตาลงแล้วก็ตรัสว่าคิดขึ้นเหนือต้องมีผู้บัญชาการคนหนึ่งหากจะถอนหนามเส้นซ่างซาฮูอาศัยหวังจื้อคุณคล้ายเกรงกลัวทัพทมิฬดำสี่พันนายกับไพร่พลหมื่นเศษขององค์ชายใหญ่ไหนเลยจะสำเร็จกิจการได้หลังจากที่ฮ่องเต้ทรงวินิจฉัยก็ได้มองดูแม่ทัพนั้นแวบหนึ่งแล้วจากนั้นก็ตรัสว่าเจ้าเพิ่งกลับจากทุ่งหญ้าไม่ล่วงรู้กิจการของมนตรีแห่งรัฐกลับโต้แย้งกับบิดาเจ้าในฐานะผู้เป็นบุตรนับเป็นรูปแบบใดแม่ทัพนั้นทรงคิดไม่ถึงว่าฮ่องเต้ทรงวกกลับมาทางด้านนี้แล้วจากนั้นฮ่องเต้ก็ตรัสช้าๆว่าอย่าได้คาดหวังว่าข้าจะส่งเจ้าไปถอนหนามอันนั้นเจ้ายังขาดประสบการณ์ประการสำคัญคือการบุกเข้าครั้งนี้เจ้าแสดงความดุดันแต่ยังขาดเล่ห์เหลี่ยมและความอดทนเจ้าไม่ใช่คู่มือของซ่างซาหูส่วนแม่ทัพนั้นพอฟังก็เงยหน้าขึ้นโดยสีหน้าที่ไม่ยินยอมพร้อมใจแล้วจากนั้นฮ่องเต้ก็ได้ตรัสว่าเยี่ยหวานเจ้าอ่อนเยาว์เกินไปคราครั้งนี้เจ้าไล่กวดตามฉันอีซีหูแล้วก็ล่วงลึกเข้าสู่ทุ่งหญ้าเป็นความกล้าหาญที่น่าชมเชยแต่เจ้าคุ้นคิดหรือไม่เหตุใดทัพม้าเป่ยม่างทั้ง เจ็ดพัน คนไม่ได้สมทบกับชาติอีซีหูหากพวกมันสมทบกันเจ้ายังจะรอดชีวิตกลับมาหรือไม่ใช่แล้วแม่ทัพหนุ่มผู้นี้เป็นบุตรชายของขุนนางเจิ้งซื่อมนตรีแห่งรัฐเยี่ยฉงแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการศึกเส้นทางสี่เหลี่ยมเยี่ยหวานเยี่ยหวานหลังจากซุ่มโจมตีทัพซีหูก็นำกำลัง สี่พัน ไล่กวดตามไปพร้อมทั้งสร้างชื่อที่ดุร้ายบนทุ่งหญ้าถึงแม้ว่าสุดท้ายทัพม้า สี่พัน นายจะรอดกลับมาเพียงแปดร้อยนายแต่ก็ยังถือว่าเป็นการปฏิบัติการที่เกริกเกียรติถึงเพียงไหน แต่ว่าพระราชกระแสของฮ่องเต้กลับจี้ใจดำของเย่วานแล้วเย่วานก็ฉุกคิดว่าในการไล่กวดตามเป็นเวลาหลายเดือนเหตุใดกำลังที่หลงเหลือของสู้พี่ตาจึงไม่สามารถติดต่อกับทัพเป่ยม่านทั้ง เจ็ดพัน คนดังนั้นเย่วานจึงได้เงยหน้ามองดูฮ่องเต้แล้วก็ต้องการทราบคำตอบจากพระองค์ส่วนฮ่องเต้ได้ตรัสอย่างเฉยชาว่าฟ่านเสียนแม้นำไหถังไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์แต่ยังวางหมากอยู่ที่ทุ่งหญ้าวิชาการต่อสู้อยู่นอกบทกวีผลแพ้ชนะอยู่นอกสมรภูมิยามใดที่เจ้าเข้าใจหลักเหตุผลข้อนี้ข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้บัญชาการปราบศึกเป่ยฉีเย่วานที่ยืนอยู่ข้างกายฮ่องเต้นั้นมีจิตใจหนักอึ้งเคร่งเครียดขึ้นมาส่วนฮ่องเต้ก็รับสั่งอีกว่าผลแพ้ชนะของแผ่นดินก็อยู่นอกสมรภูมิภายในหนึ่งปีหากฟ่านเสียนตกตายข้าย่อมเป็นฝ่ายชนะหากว่าข้าตายผู้ที่ชมชอบข้าจะเป็นฝ่ายชนะแล้วจากนั้นฮ่องเต้รับสั่งเรื่องราวแล้วก็เอ่ยถึงเรื่องของผู้อื่นจากนั้นใช้นิ้วสางขนแมวที่อ้วนพีสีขาวสามตัวนั้นแล้วเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปแต่ก่อนจากกันไปครับเราก็ขอฝากช่องเล่าหนังแหลกครับถ้ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามมันครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ